สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์จ้า วันนี้ก็เป็นเวลา ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่โมงนักเรียนก็เลิกค่ะฝนกระตกพี่น้องโอ้ย ฝนกระตกเอ้า นี่เวลานี้เลยค่ะ คนก็ก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยเนาะแต่ก็ กระบางตาจะหน่อยเพราะว่าฝนมันตกค่ะพี่น้อง นี่เลยค่ะบรรยากาศ อันนี้กุสุมาลย์บ้านเฮาพี่น้องจ๋า จักมาดามสิซื้อหยังกินเนาะเมื่อกี้ก็ ไปตลาดอีกตลาดหนึ่งมาล่ะจ้ะแล้วก็แวะมามานี่ก่อน กับข้าวกับน้ำก็หลายอยู่พี่น้องอยู่เด้อนี่เด้อ คนก็จับจ่ายใช้สอยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เขาก็บ่อยากเข้าไปข้างในปานใดบัดนี้เพราะว่าเข้าเข้าไปแล้วเนาะ ก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งข้างๆก่อนก็ได้นิดนึงนิดนึง นิดนึงค่ะ <laughs> นี่บรรยากาศเนาะเนี่ยว่าสิบ่เข้าไปเด้นี่ แต่อยากมาดูบรรยากาศอะค่ะ โอ้อันนั้นอินทผลัม อันอินทผลัมค่ะ โอ้เจ้าหมาเอ้ยเด้อเราอย่างงัดขาเพิ่นได้อลูก นี่เลยค่ะ นี่กับข้าวบ้านเฮาพี่น้อง นี่นี่นี่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งค่ะเปียกมาลักมาแลกค่ะ เปียกก็ไป นี่เลยค่ะ นี่เด้อ ฮะ มีรถแต๊ดอยู่เด้อมีอะไรขายมั่งอะ
หลายอย่างจ้าตำเห็ดปวกใส่กบไปเด้อ
โอ้เงาติดทาเร่ได้กี่เท่าใด เออมาแต่ทาเร่ทาเร่นะเงียบกว่านี้อีกทาเร่
อ่ะ
เออ
ไปเจิมดูทะเลนะ
โอ้หิปไทยทำไปเรื่อยมันหายปกกระจายกระจาย มีอะไรขายมั้งคะนี่
ไออันนั้นลาบปลาจ้า
ลาบปลาเหรอเอาไปถุงนึง
เอาลาบปลาและตำเห็ดปวกใส่กบ กินกบไหม
โอ้แม่แม่ผมมาแจกกบ
กินแล้วแกงปลาซิวอ่อมปลาซิวใส่ผักอีเลิศ
มีอะไร โอ้อ่อมปลาซิว
เออ
โอ้ อันนี้ก็ยังนี่แกงหน่อไม้เพิ่น
แกงหน่อไม้ไร
แกงหน่อไม้ไร ย่าบ่มีโอกาสได้กินนะนะแต่ละมื้อนี่
เนี่ยนะ
จากบ้านนี่ซาบ้าน
ยี่สิบจ้า
ซื้อซอยซื้อซอย
นั่งเด็กบุญฮะมะอยู่
นี่เลยค่ะ ฮะอะไรเบื่อนะหมอเบื่อพระ อันนั้นเบื่อแบบพระหรือเบื่อความสุข เงินจากยูทูบเป็นถามเราได้ยี่บอกบ่ได้ดอกได้ความสุข
เนี่ยเนี่ยยายจะซื้อให้
เดี๋ยวจะจ่ายเงินกันนะ นี่ค่ะสี่สิบบาท
จ้า
กูละอัดตู้เย็นไว้จักยามใดละ จังสิได้กิน ลางเทื่อจะลืมเลยก็มี
เนาะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวยายนะยาย
ได้ค่ะ
มีแบงค์ยี่สิบไหมคะ
<laughs> นี่นะคะ อุ้ยกับข้าวหลายจากกุสุมาลย์บ้านเฮาค่ะพี่น้อง นี่เลย ค่ะเพิ่นทอดเงินก่อน
เอานะอ่ะ
แม่ค้าคนนี้รวยนะคะ รวยนะคะคนนี้
เดี๋ยวด้วยยายขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า <laughs> พอดีเลยค่ะ เอาไปต่อนะพี่น้อง ซื้อหยังต่อเด้บัดนี้ เฮ็ดอีหยังนี่พี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดอันนี้บ่
แรกแรก
โอ้มีเวลาเฮ็ดกินน้ำ เฮ็ดหยังบ่จ๊ะ อันนี้เลยแล้วก็จะมีเฮ็ดเนาะพี่น้องฮด เฮ็ดโอ้ร้านส้มตำไปใช้ได้แม่ค้าเด้ เอา โอ้ยจอยเอ้ยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาแต่ท่าแร่พนคะนี่นะคะนี่
อือฮึ
มาท่าแร่
นี่เด้หมักลิ้นไหมกับหมักม่วง
มียังนี่ ปาโท
ผักซีลาว
เอาหน่อไม้ไปกินนะ ซื้อซอยเขาซื้อร้าน
บอกโอ้ขอบคุณค่ะ
บ่เอาแต่หน่อไม้
ไร <laughs> โอ้ยอยากได้ผ้าถุงเราได้นี่โอ้ขอบคุณค่ะ
เอาแต่หน่อไม้ไล่ได้นะหน่อไม้ไล่เด้อจ้า
พอดีได้กับข้าวแรง
เออ เออเอ้ยบ่ค่อยได้กินดอกย่านกินบ่ทันน่ะนะ
อืม
ซื้อมาแต่ท่าแรกก็หลายอยู่ ไปกันเด้อ
จ้าขอบคุณนะคะ
อืม จ้าแจกไปแล้ว กันไป ร้านนี้ร้านเนี่ยค่ะ โอ้กับข้าวหลายอยู่พี่น้องเอ้ยพัด หิวกันบ้างไหมคะ ไปเด้อ คน มีแต่แม่ค้าบ้านเฮาเด้แม่ค้าบ้านเฮาก็หลายอยู่จ้ะ โอ้ บักฮุ้งขายบักฮุ้ง สวัสดีค่ะ ไปหาซื้อยังได้เนาะ โอ้ตายละ นี่ ได้สิซื้อหยังเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี้เด้อ ก่อน เดี๋ยวเขากลับกันเลยค่ะเพราะว่าบ่มีหยังสิซื้อแล้วได้ซ้ำนี่แหละค่ะพอดีแจกน้องน้องไผ่ไปถุงนึงเมื่อกี้น่ะ ได้แค่นี้ก็เมื่อละ ไปเดินไปหารถดีกว่า
สมอปลานะสิ
เปียกมาล็อกมาแลกอะค่ะ ลูกค้า นี่ค่ะบรรยากาศภายนอกค่ะ ฝนตกก็มาค่ะคึกคืนอยู่ค่ะกุสุมาลย์บ้านเฮา ไปเลย กลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วเหมือนกันค่ะ ไปแล้ว ว้า นักเรียนเต็มรถเลยนักเรียน นักเรียนเต็มรถเลยลูก ไปเลย ไปแล้วพล เอาแกงมาไม่ไล่ให้พลไปอัดลาด <laughs> นี่ดิ เราก็จะเป็น เหมือนเดิมค่ะนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ไปไหนชอบใช้มอเตอร์ไซค์ค่ะรถยนต์นี้มันก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันหาที่จอดยากมาดามก็เลยชอบ ที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปแบบไกลๆก็ไปประมาณ สี่สาห้าสิบโลนี่ก็มอเตอร์ไซค์ดีกว่าค่ะ เป็นคนติดมอเตอร์ไซค์ค่ะมากกว่ารถยนต์นะคะ คลิปนี้ขออนุญาตจบสมีเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ บรรยากาศบรรยากาศ